การรับแจ้งกรณีมีอุบัติเหตุในโรงงานมาตรา สามสิบสี่ ตามพระราชบัญญัติโรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่ง ในกรณีมีอุบัติเหตุในโรงงาน เนื่องจากโรงงานหรือเครื่องจักรของโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นกรณีของโรงงานจำพวกใด ถ้าอุบัติเหตุนั้น หนึ่ง เป็นเหตุให้บุคคลถึงแก่ความตาย เจ็บป่วยหรือบาดเจ็บ ซึ่งภายหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วยังไม่สามารถทำงานในหน้าที่เดิมได้ให้ผู้ประกอบกิจการโรงงานแจ้งเป็นหนังสือให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบ ภายใน สาม วันนับแต่วันตาย หรือวันครบกำหนด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วแต่กรณี สอง เป็นเหตุให้โรงงานต้องหยุดดำเนินงานเกินกว่า เจ็ด วัน ให้ผู้ประกอบกิจการโรงงานแจ้งเป็นหนังสือให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบภายใน สิบ วันนับแต่วันเกิดอุบัติเหตุ มาตรา สามสิบสี่ วรรคสอง เมื่อเกิดอุบัติเหตุในโรงงานใดตามวรรคหนึ่ง ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจโรงงานและเครื่องจักร และพิจารณาดำเนินการตามมาตรา สามสิบเจ็ด หรือมาตรา สามสิบเก้า แล้วแต่กรณี จากบทบัญญัติกฎหมาย เมื่อเกิดอุบัติเหตุในโรงงาน ในกรณีที่อุบัติเหตุนั้นเป็นเหตุให้บุคคลถึงแก่ความตาย เจ็บป่วยหรือบาดเจ็บ ซึ่งภายหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้ว ยังไม่สามารถทำงานในหน้าที่เดิมได้ หรือกรณีเป็นเหตุให้โรงงานต้องหยุดดำเนินงานเกินกว่า เจ็ด วัน ผู้ประกอบกิจการโรงงานต้องแจ้งเป็นหนังสือให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบ ภายในระยะเวลาที่กำหนด และให้พนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจโรงงานและเครื่องจักร การดำเนินการสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกรณีกรณีบุคคลธรรมดาและกรณีนิติบุคคล โดยการแจ้งดังกล่าวผู้ประกอบกิจการโรงงานสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง หรือมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทนก็ได้ โดยผู้ประกอบกิจการโรงงานจะต้องยื่นหนังสือแจ้งกรณีมีอุบัติเหตุในโรงงาน พร้อมกับเอกสารต่างๆ ตามที่ระบุไว้ในคู่มือการปฏิบัติงานในภารกิจ ตามพระราชบัญญัติโรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมที่ถ่ายโอนให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในกรณีที่มีการให้บุคคลอื่นมาดำเนินการแทนผู้ประกอบกิจการโรงงาน ต้องมีหนังสือมอบอำนาจ และเอกสารหลักฐานของผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจ ผู้ประกอบกิจการโรงงาน หรือผู้รับมอบอำนาจ สามารถมายื่นหนังสือให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ ที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้รับการถ่ายโอนภารกิจ ขั้นตอนการแจ้งกรณีมีอุบัติเหตุในโรงงานตามมาตรา สามสิบสี่ ขั้นตอนแรก รับเรื่อง พนักงานเจ้าหน้าที่รับหนังสือจากผู้ประกอบกิจการโรงงานจำพวกที่สองหรือผู้รับมอบอำนาจมาจากผู้ประกอบกิจการโรงงานจำพวกที่สอง ขั้นตอนที่สองตรวจสอบเอกสารและแนบแฟ้มทะเบียนโรงงานเพื่อประกอบการพิจารณา ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารและรายละเอียดการแจ้งว่าเป็นไปตามมาตรา สามสิบสี่ หรือไม่ ถ้าอุบัติเหตุนั้นเป็นเหตุให้บุคคลถึงแก่ความตาย ผู้ประกอบกิจการโรงงานต้องมาแจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบภายใน สาม วันนับแต่วันตายหรือกรณีอุบัติเหตุนั้นเป็นเหตุให้บุคคลเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บ ซึ่งภายหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วยังไม่สามารถทำงานในหน้าที่เดิมได้ ผู้ประกอบกิจการโรงงานต้องมาแจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบภายในวันครบกำหนด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือกรณีการเกิดอุบัติเหตุนั้นเป็นเหตุให้โรงงานต้องหยุดดำเนินงานเกินกว่า เจ็ด วัน ผู้ประกอบกิจการโรงงานต้องมาแจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบภายใน สิบ วันนับแต่วันเกิดอุบัติเหตุ เมื่อตรวจสอบเอกสารและรายละเอียดการแจ้งแล้ว ให้พนักงานเจ้าหน้าที่แนบแฟ้มทะเบียนโรงงานเพื่อประกอบการพิจารณา ขั้นตอนที่สาม ลงรับเรื่อง ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนรับเรื่อง ขั้นตอนที่สี่ ตรวจสอบโรงงานและเครื่องจักร และพิจารณาสั่งการตามมาตรา สามสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง หรือมาตรา สามสิบเก้า วรรคหนึ่ง แล้วแต่กรณี ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโรงงานและเครื่องจักรของโรงงานโดยเร็ว จากนั้นให้พนักงานเจ้าหน้าที่พิจารณาสั่งการตามมาตรา สามสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง หรือมาตรา สามสิบเก้า วรรคหนึ่ง แล้วแต่กรณีโดยสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ในหัวข้อการดำเนินการตามมาตรา สามสิบเจ็ด และการดำเนินการตามมาตรา สามสิบเก้า กรณีที่พบว่าการแจ้งการเกิดอุบัติเหตุในโรงงานเป็นการแจ้งเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้ในมาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่ง จะมีบทกำหนดโทษตามมาตรา ห้าสิบสี่ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่